ตัดสินใจใช่ปะ
บ้านพวกนี้นี่ว่า
ไม่ตัดสินใจไหมล่ะถ้าว่างเล่นพรุ่งนี้ก็เล่นพรุ่งนี้ไปเลย
มึงพร้อมปะล่ะมึงพร้อมปะล่ะ
เล่นน้องอย่าเพิ่งพี่
ไม่รู้อะแต่กูพร้อมจัดอะ
ขายเงินแดงครับพี่
คือ
นายทำอะไรอ่ะน้อง
กูพร้อมจัดอะ
คืออะไรวะ
ไม่ได้ตายอ่ะ
เล่นเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิ
เจ
ว่าไงพี่
มีเงินแดง5,000ไหม
ห้องไปสภาครับเข้าไปสภาเลยเข้าไปสภาเลย
อยู่1,300
โอเค
เข้าเลยไปสภาเลย
เจอสภานะครับเจอสภาได้นะสภาได้
เอาเดี๋ยวดิเอาเดี๋ยว
ตีไหมอ่ะตีมเฮียอะไร
เอาเป็นเฮียอะไรอ่ะไอสัตว์เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร พูดดิไอสัตว์เป็นเฮียอะไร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 อ่ะไอสัตว์
ไอ้ควาย
เพื่อนดิ ทำเฮีย เพื่อน
อย่าตีกันนะครับ
ไปจัดจอบ
อย่าตีกันนะครับ
หมอเก็บศพพวกคนโง่ไปเลยครับ
เอ้ยพวกกูดีเฮดกูได้มันเฮดบิชมึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องสะเอะกันได้มันเฮดดีสัตว์ในพวกกระจอกก็คือกระจอกจะหาคำไหนมาพูดดีกะเด็กเหี้ยมันก็เหมือนกับเสื้อกูใส่มึงยับทุกตัวดิมึงไม่ต้องขุนหรือมึงไม่ต้องหามึงจำชื่อกูอยู่ในสมองไอ้เรื่องความเฟี้ยวนี่มึงไม่ต้องถามใครกลัวตีกูเดี๋ยวกูตามสนองไอ้เด็กเชี่ยมันก็ตัวตลกอะเฮอหมอยมันก็เด็กกระโปงอะ
มัวแต่พูดมัวแต่พูด
มันเฮดกูรวมตัวพวกอามนุษย์ไอ้ตัวประกอบตัวไหนที่เช็คมึงเข้ามาเลยที่อยากจะสู้กูทีบโอ้มึงกลับไปนั่งไอ้ตัวไหนที่อยากจะลุกอะฝีมือมึงก็ไม่ได้มากแต่บ้านกูเรียกว่ากากกูและพวกมึงมองกูทอกซิก
หมื่นละ
ถ้าไม่ไหวเล่นไม้ผัดเปล่า
ไม่เตือก
ได้ไม้ผัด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 ได้ เอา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  เอามี2018ไอ้ควายตัวรวมตัว2018ไอ้เหี้ยอยากเล่น2022ไอ้ควายนี่มา2023แล้วน้อง ไอ้เหี้ยนี่มา2023แล้วน้อง
แต่มึงเลื่อนตันพอปีกอะได้การที่มึงใส่หารูปร่างมึงเหมือนกับฮอบ
โง่ป่ะไอ้เหี้ยเล่น1-1ไม่ไปเทรนนิ่งเหรอไอ้ควาย
มึงท้าเองไอ้โง่มึงท้าเองไอ้กระจอกมึงท้าเองไอ้ควายมึงท้าเองไอ้เหี้ย ไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร ไหวปะไหวปะไอ้มี28ไอ้วี่มา28ร้องเหี้ยอะไรมึงท้าเองไอ้ควายมึงท้าเองไอ้ควายไอ้เหี้ยกลืนน้ำลายตัวเองไอ้สัตว์โกโลโกโสจัดนะครับไอ้เหี้ยกลืนน้ำลายตัวเองนะครับไม่ดูสภาพตัวเองนะครับ
โยกดิไอสัตว์มึงโยก
ว้า
เพลงที่แล้วกูพามึงโยกเพลงนี้เลยพามึงโยกอีก DMH กู feel like เหมือนฆาตกรโรคจิตพวกกูแหกทุกมาตรการสัญชาตญาณกูโคตรดิ
ครับสุดหล่อไปแล้วครับสุดหล่อไปแล้วครับสุดหล่อไปแล้วสุดหล่อไปแล้วว่ะเจ๊ยบมาชิก็ชิวทำไมหรอครับก็ชิวก็ชิวไงครับสุดหล่อก็ชิวอ่ะชิวจัดเลยครับสุดหล่อทำไมหรอก็ชิวไงครับสุดหล่อก็ชิวไงครับทำไมหรอก็ชิวทำไมก็ชิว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 อีกอ่ะก็ชิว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 อีกอ่ะ
แต่มันนี่ก็แบบว่าบึ้มบัมซัมเบ้จนเมียมึงเรียกกูฮันนี่
ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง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 ปล่อยเขาชิวไปปล่อยเขาชิวไปปล่อยเขาชิวไป ก็ชิวทำไมหรอทำไมหรอทำไมหรอก็ชิวทำไมหรอ ก็ชิวอะทำไมหรอทำไมหรอก็ชิวอะก็ชิวอะทำไมหรอฮัลโหล ถามสาระไม่ตอบเลยนะไหนผมทำอะไรผิดกฎเอ่ยพี่ชายพี่ชาย
กับบางบอลพวกมึงตายจริงไม่จำลองทั้งหมดที่มีของ DMH พวกกูขอลงพนันอถึงจะมีแค่มือ
ไหนผมทำอะไรผิดกฎเหรอครับไหนผมทำอะไรผิดกฎเหรอครับไหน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 บอกผมไม่ยอมรับนะไหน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 ผมไม่เคยสอนให้ลูกน้องตัวเองทำกันนะผมไม่เคยสอนนะครับฮัลโหล
แพมอะไร
ทำไมหรอก็ชิวก็ชิวทำไมก็ชิว
กระจอก
ก็ชิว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 ทำไมก็ชิวก็ชิวก็ชิว
มึงไม่ต้องขุนหรือมึงไม่ต้อง
เนี่ยชิวจัดเนี่ยก็ชิวก็ชิวทำไมหรอก็ชิวก็ชิวอ่ะแทงดิอ่ะแทงดิอ่ะก็ชิวก็ชิวอีกอ่ะชิวได้ชิวแล้วชิวอีกชิวแล้วชิวอีกชิวแล้วชิวอีกอ่ะแต่แล้วแต่อีกอ่ะแต่แล้วแต่อีกอ่ะแต่แล้วเอาตายตายเอาตายตายเอาตายตายตายเอาตายตายเอออะไรอะไรก็ชิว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 ทำไมก็ชิวก็ชิวทำไมก็ชิวก็ชิวทำไมไหนกูทำอะไรผิดกฎอ่ะไหนพูดดิพูดดิพูดดิไอ้คุยไหนอ่ะไอ้ทุเรศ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 ไอ้หน้าทุเรศเป็นที่อะไรไอ้หน้าเหี้ยเป็นที่อะไรไอ้สัตว์ไอ้โกโลโกโสเป็นอะไรอ้าวไม่พูดแล้วหรออ้าวชิวจัดกูชิวอ้าวบูดิบูดิอ้าวกูชิวกูก็ชิวอีกอ้าวชิวแล้วชิวอีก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 เอาชิวแล้วชิวอีกเอา
พระเจ้าเขาส่งพวกกูให้ลงมาเก็บมนุษย์สวะ
ชิวแล้วชิวอีกอ่ะแล้วชิวแล้วชิวอีกอ่ะชิวแล้วชิวอีกอ่ะไม่รู้จะชิวยังไงแล้วอ่ะจนแบบพวกมึงไม่มีป่าแล้วอ่ะอะโหลชิวแล้วเอ้าก็ชิวอีกเอ้าก็ชิวก็ชิวเอ้าไหนอ่ะไหนอ่ะไหนอ่ะด่ากูกากอ่ะ
ไหนพ่อ
เอาไหนอ่ะ
ชิวๆไม่คิดอะไร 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 ก็ชิวๆไม่คิดอะไร ก็ชิวๆไม่คิดอะไรทำไมหรอชิวๆไม่คิดอะไร ไม่มีลงไม่มีหลุดอ่ะก็ไม่มีลงไม่มีหลุดอ่ะไม่มีผิดกงผิดกฎไม่มีอะไรอ่ะอ่านตลอดอ่ะโทษทีอาทีบอาทีบอาทีบอีกทีบอีกชิวแล้วชิวอีกไงชิวๆไม่คิดอะไรหวานเจี๊ยบโมเยลหวานเจี๊ยบโมเยลนี่หวานเจี๊ยบโมเยลนี่พี่ชายพี่ชายทำอะไรพี่ชาย
ไปตายกันทั้งโคตรอ่ะและช่วยแหกตาดูนี่เขตใครพวกมึงอย่าทับที่
อะไรพี่ชายพี่ชายทำอะไร ทำอะไรนี่ชิวจัดเลยนี่ฮัลโหลทำอะไร ทำอะไร อ้าวแล้วด่ากูเสียงตัดแล้วไม่มีเสียงต่อแล้วอ้าวเบาแล้วเบากูแล้วไม่มีผิดกงผิดกฎนะไม่มีลงไม่มีหลุดนะครับ ฮัลโหลครับพี่ชายไม่มีลงไม่มีหลุดนะใช่ไหมพี่ซันเดย์พี่ถูกปะถูกปะถูกปะหนุ่มถูกปะอันนี้ถูกปะอันนี้ถูกปะ
มึงไม่ต้องเสือกไม่ต้องสะเอะกันไดมอนเฮดดีสัตว์ในพวกกระจอกก็คือกระจอกจะหาคำไหนมาพูดดีกะไอ้เกียมันก็เหมือนกับเสื้อกูใส่มึงยับทุกตัวดิมึงไม่ต้องขุนหรือมึงไม่ต้องหา